เราปรับยังไงให้มันโอเคให้มันเพราะมันมีสองกรณีนะครับ สวัสดีครับ ในช่วงฮิปโปโอ้โหนะครับจะมาลองใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Equalizer นะครับหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่า อี คิว อุปกรณ์ที่มาทดสอบก็คือ myNPE VQ สองสามหนึ่ง เป็น อี คิว Stereo ที่เรารู้จักกันแบบนั้นนะครับเรียกว่าสไลด์สั้นเป็นกราฟิก อี คิว มีช่องปรับอยู่ สามสิบเอ็ด band นะครับทีนี้เรามาดูองค์ประกอบก่อนมันจะมี Volume Input Bypass อี คิว ถ้าใช้ อี คิว ที่เราปรับเราก็จะปิดถ้าเราไม่ใช้เราก็จะเปิดไฟจะติดขึ้นมาแล้วก็จะมี Low Cut มี Range ก็คือมันจะตอบสนอง สิบสอง บวกลบนะครับมาดูว่ามันทำงานยังไงแล้วก็ความถี่ต่างๆมันจะตอบสนองยังไงครับตอนนี้ผมได้ sync ระบบของ อี คิว ตัวนี้เข้ากับโปรแกรม Smart Light นะครับเพื่อจะดูความถี่การทำงานของมันเดี๋ยวผมจะเปิดเสียง pink noise ก่อนจะเป็นเสียงซ่าๆแบบนี้ทีนี้ผมจะลองปรับ อี คิว ก่อนเอาความถี่ตรงกลางก่อนก็คือ หนึ่ง เค คือเส้น transfer magnitude นะครับมันก็จะขยับขึ้นโดยยอดของมันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง เค ตามก้านของมันครับก็ถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างจะเที่ยงตรงนะครับแล้วทีนี้เราลองมาปรับปุ่ม range นะครับที่บอกว่า ถ้าเกิดเปิดนี่ก็คือบวกลบ สิบสอง ดี บี เลยถ้าเกิดปิด ก็จะเหลือแค่บวกหกลบก็จะลบหกเหมือนกันบวกก็จะบวกหกเหมือนกันนะครับเราดูที่เส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับส่วนใหญ่เราจะใช้ที่บวกลบสิบสองมันจะปรับได้เยอะกว่า แล้วทีนี้ลองดูที่ สี่ เค หน่อยอันนี้เราใช้บ่อยนะครับลด สี่ เค อ่าไอ้ตรงนี้นะครับเพิ่ม สี่ เค ก็ถือว่าค่อนข้างจะ smooth นะครับ ความถี่ขึ้นลงก็ราบเรียบดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ สี่ เค สามจุดหนึ่งห้า อะไรอย่างนี้นะครับที่เราใช้กันบ่อยๆหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับลองดูหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ตัวสไลด์ก็ลื่นดีนะครับ ลื่นแต่ก็ไม่ถึงกับหลวมนะครับ ลองดูที่สามที่เอ็ดซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับสามที่เอ็ด ก็ยังโอเคอยู่นะครับ สิบสอง เค ด้านนี้เลยเสียงแหลมนะครับเสียงสูง ก็ถือว่าโอเค ไม่มีสัญญาณรบกวนมาเพิ่มเติมเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วทีนี้ปุ่ม Gain Input เราลองดูนะครับว่าเราปรับปุ่ม Gain Input แล้วจะเป็นไง เสียงก็จะดังขึ้น อันนี้ก็จะ ลดลง นะครับโอเค มีปุ่มหนึ่งก็คือ Low Cut เพราะบางทีก็ได้ใช้นะครับปุ่มนี้ปุ๊บเราลองดูว่าความถี่ไหนหายไปนี่ครับย่านความถี่ต่ำหายไป ตัดเส้นศูนย์ ดี บี อยู่ที่แปดสิบประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วส่วนปุ่ม bypass เดี๋ยวเรามาทดลองดูก่อน สมมติผมปรับ อี คิว ไปตามที่เราต้องการนะครับ โอเคผม bypass มัน ปึ๊บอ่านี่ไงครับมันก็จะยกเลิกไอ้ที่เราปรับไว้แล้วพอเราเปิดใช้ อี คิว มันก็จะกลับมาโอเคทีนี้ผมจะ ปิดก่อน ให้อยู่ในระดับตรงกลางก็คือ ไม่เพิ่มไม่ลดอะไรเลย ทีนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นแหล่งข้อมูลที่เป็นเสียงเพลงเวลาเราปรับแล้วเนี่ยความถี่ที่ว่าเหล่านี้เนี่ยมันจะไปส่งผลกับโครงสร้างของเสียงยังไงหรือโทนเสียงยังไงนะครับแต่ที่ Smart Light ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นสเปกตรัมเพื่อจะให้มันดูง่ายเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดเพลง อ่าเพลงมาแล้วนะครับ เส้นสีเขียวก็คือ เสียงเพลงที่ผ่าน อี คิว ไปนะครับ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ย ก็คือเสียงต้นฉบับที่ไม่ผ่าน อี คิว เพราะงั้นไอ้เส้นที่เรียกว่าสเปกตรัมเนี่ยก็ที่เรารู้จักกันดีว่าเส้น อาร์ ที เอ เนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับที่ หนึ่ง เค นะครับ ครับเสียง หนึ่ง เค ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ลองลองเพิ่มที่ สี่ เค นี่นะครับ เสียงย่าน สี่ เค ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าเราปรับยังไงให้มันโอเคให้มันเพราะมันมีสองกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือ ปรับเพื่อจะสร้างโทนเสียงที่เราชอบ นะครับกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองก็คือ ปรับเพื่อจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบอย่างเช่นมีความถี่นู่นนั่นนี่เกินขึ้นมาเราก็จะเอานี่ช่วยหรือ อ่าสามารถปรับเสียงรูมที่มีเสียงก้องเราอาจจะลดแต่ไอ้ตรงเนี้ยจะได้นิดหน่อยสร้างโทนให้เป็นความรู้สึกที่แบบเราต้องการอย่างเช่น อ่าเพลงล็อกเพลงหมอลำหรือว่าเป็นเพลงสตริงอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมี character ที่ต่างกันอยู่นิดหน่อย ทีนี้เราลองมาดูว่าเราจะสร้างโทนให้มัน รู้สึกว่าฟังสนุกสนานเต้นได้ขยับได้อะไรแบบนี้นะครับ เราจะต้องเพิ่มเสียงแหลมให้มันนะครับ โดยแกนของเสียงแหลมก็คือ สิบ เค นะครับผมจะลองเพิ่มขึ้น นะครับ อาจจะมี สิบสอง เค ด้วยนะครับ อ่าแล้วทีนี้ไอ้เสียงที่หูเราเก่ง ฟังออกง่ายก็คือ สี่ เค แล้วก็ลดมันลงหน่อยนึงนะครับ ลดนิดนึงนะครับ สามจุดหนึ่งห้า ด้วยด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ เสียงกลางจริงๆก็คือตรงย่านกลางจริงๆก็คือ ด้านย่าน หนึ่งจุดสอง เค แล้วก็จะเพิ่มนิดนึง นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกอันนึงก็คือ mid low ตรงกลางก็คือ สี่ร้อยเนี่ย เราก็จะลดลงหน่อยนึงนะครับ แล้วส่วนในย่านของเบสเนี่ยหรือย่านความถี่ต่ำเนี่ยเราต้องการเยอะเลย เราจะเพิ่มร้อยหนึ่งตรงแกนเสียงนะครับแปดสิบแล้วก็ความถี่ที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือหกสิบสามเฮิร์ตซ์นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้โครงสร้างเสียงที่ค่อนข้างจะฟังสนุกน่าฟัง แล้วก็เราจะสามารถได้ยินเสียงความถี่ ครบทุกความถี่ นะครับ แล้วความถี่ที่เราไม่ใช้อย่างเช่น อ่ายี่สิบห้าเฮิร์ตซ์เราอาจจะลด สามสิบเอ็ดอะไรเงี้ยอาจจะลดได้ลดได้นิดหน่อยหรือลดได้ยี่สิบนี้ลดได้เกือบหมดนะครับโดยที่เสียงที่ฟังออกมาเนี่ยอาจจะยังไม่ต่างเนื่องมาจากว่า ลำโพงทั่วไปขีดความสามารถในการตอบสนองของย่านความถี่ต่ำขนาดนี้เนี่ย น้อยมากนะครับ แล้วมันจะดียังไงทำไมเราถึงเลือกที่จะตัดความถี่ยี่สิบเฮิร์ตซ์นี้ลงไป เพราะว่า ไอ้ความถี่เนี้ยมันจะส่งผลทำให้ ลำโพงเนี่ยทำงานและแอมมันก็จะไปขยายความถี่นี้ออกมาเราปรับมันทิ้งหรือตัดมันทิ้งไปแล้วเนี่ยแอมก็จะทำงานน้อยลงลำโพงก็ทำงานน้อยลงก็จะเป็นผลดีด้วยอันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะช่วยให้เราปรับตั้ง อี คิว ได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพครับผมถ้าชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับหากมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ